สวัสดีครับ <coughs> มาด้วย สวัสดีครับผมเพื่อนนะเพื่อนนะเออเออกัดอย่างเดียวเลยจ้าพี่น้อง เออ พุ่น พุ่นพุ่นพุ่นเบิ้งเบิ้ง พุ่นพุ่นเบิ้งเบิ้งว่ากินหญ้าพุ่น เออ เออกินหญ้าแต่แซ่บแท้ เพื่อน พุ่น ลงเลง ลงเลง เออ ท่าโลด เออเอออย่าเข้าไปเด้อเขาติโซนได้ป่ะเพะ เออเออโอ้มามา มาแม่มาแม่ เข้าไปจังไดเข้าไป เพิ่นจะเข้าไปเล่นน้ำงัวหน่อย ถ้าเข้าไปเด้อ มึนคัก ยามมื้อเว้นนี่มันสิมักนอนตะเว้น บัดเดิกมาบาดนี่ หยอกบาดหมาหน่อย <laughs> โอ้คือไวแต่ว่าแผนกทำกับข้าว สิเฮ็ดอิหยังกินล่ะค่ะ
แกงหน่อไม้จ้า
ใส่ใส่เห็ดหยัง
ใส่เห็ดอันซุแนว
เห็ดเพิงขมติ
เห็ดเพิงขม
เออ
เออเห็ดเพิงเขาก็บ่เห็นเลยบัดนี้
เออไปแกงแล้วเด้อลูกหละ
มาเตรียมอัน
เออ อยู่ในตู้เย็นละได้ไป เพิ่นสิแกงเห็ดจ้าแกงเห็ดเผิงใส่หน่อไม้ เห็ดเผิงขม อันเห็ดเมื่อวานนี่กินได้อยู่เด้อจ้าเห็ดอันเขาเอิ้นเห็ดตีนแฮด กินได้อยู่ ดอกบักใหญ่เลยเมื่อวาน ว่าสิบ่เอาว่าสิเอาถิ่มเมื่อวาน บัดได้แท้มันกินได้อยู่ เออ เอ้า หึ อย่าไปกวนเขาเด้อ เพิ่นสิไปกวนงัวแต่เขาสิอั่นฆ่านั่นแหล้ว หือ หือ เบิ่งเบิ่งพู้น เบิ่งอ้ายกินหญ้าแหน่พู้น พู้น อืม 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 กินดีดีพี่น้อง หญ้าน้อยหญ้าใหญ่กินดีคักอีหลีเด้อ เออ บักหลา บักหลามาเที่ยวติ อื้อ มารวยมาเที่ยวติลูก แม่นบ่ หือ กินข้าวกับหยังว่าบักหลานี่ หือ กินข้าวกับหยัง อืม เนี่ย อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องคิมมี่ชาแนลด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า